สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Wisdom Variety กับตอนที่ชื่อว่า 6 ข้อคิดของชีวิตที่ตกผลึกจากคนที่ประสบความสำเร็จและผ่านโลกมามากกว่า 90 ปีอย่างวอร์เรน บัฟเฟตต์ การเรียนรู้จากประสบการณ์ ถือเป็นเรื่องที่เราควรทำเป็นอย่างมาก เพราะไม่ต้องเสียเวลาทั้งชีวิตไปกับการลองผิดลองถูก และประสบการณ์ที่ล้ำค่าเหล่านั้นก็ควรมาจากคนที่ประสบความสำเร็จและผ่านชีวิตมามาก วอร์เรน บัฟเฟตต์ก็ถือเป็นบุคคลที่เราควรเรียนรู้อย่างยิ่ง และในคลิปนี้เราได้กลั่นประสบการณ์ของเขาออกมาเป็น 6 ข้อให้เพื่อนๆได้เรียนรู้และปรับใช้ เพื่อที่จะประสบความสำเร็จได้อย่างรวดเร็วนะครับ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้หรือเห็นว่ามีประโยชน์ก็ช่วยกดติดตามช่องเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน แล้วกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆจากเรานะครับ ก่อนที่รับชมคลิปขอขอบคุณบริษัท KK สยามผู้จำหน่ายตู้น้ำและเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญที่สนับสนุนคลิปนี้นะครับ ขอเชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ 6 ข้อคิดของชีวิตที่ตกผลึกจากคนที่ประสบความสำเร็จและผ่านโลกมามากกว่า 90 ปีอย่างวอร์เรน บัฟเฟตต์ 1. แต่งงานกับคนให้ถูกคน การแต่งงานคือการตัดสินใจครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิต ทั้งตัวตน ความคิด ความต้องการของเราจะเปลี่ยนแปลงไปในทางไหน ก็เพราะคนที่เราใช้เวลาอยู่ด้วยกันมากที่สุดคือ สามีภรรยาของเรานั่นเอง 2. ลงทุนกับการพัฒนาตัวเอง เพราะมันคือการลงทุนที่ไม่มีใครแย่งไปจากคุณได้ คุณปู่บัฟเฟตต์ยังแนะนำว่าทักษะที่จะทำให้คุณพัฒนาไปมากกว่าเดิม 50% คือการเขียนและการสื่อสาร มันทำให้คุณแลกเปลี่ยนข้อมูลได้ด้วยความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้าง 3. จงคบเพื่อนที่เป็นคนเก่งและเป็นคนดี การเลือกคบคนนั้นเป็นสิ่งสำคัญเสมอ สังคมในทุกๆวันที่เราใช้ชีวิตอยู่เป็นแบบไหน ตัวเราก็จะค่อยๆเปลี่ยนไปเป็นแบบนั้นในท้ายที่สุด 4. ทำงานให้กับคนที่เราเคารพนับถือ เงินและผลตอบแทนนั้นเป็นสิ่งสำคัญ แต่อย่าให้มันเป็นทุกสิ่งทุกอย่างของการตัดสินใจเลือกที่ทำงาน เพราะโอกาสการเรียนรู้จากคนที่คุณนับถือ จะมีค่าและติดตัวคุณไปอีกนาน 5. อย่าใส่ใจกับเสียงรบกวนรอบข้าง เมื่อคุณมั่นใจดีแล้วและรอบคอบมากพอแล้ว ต้องไม่เสียสมาธิไปกับคำวิพากษ์วิจารณ์คำพูดรอบข้างที่ไม่เคยหมดสิ้น 6. ความสำเร็จของชีวิตวัดไม่ได้ด้วยเงิน แน่นอนว่าเงินเป็นสิ่งจำเป็น แต่ก็ไม่ใช่สิ่งเดียวที่ต้องหามาเพิ่มอย่างไม่มีที่สิ้นสุด เพราะสุดท้ายแล้ว ถึงจะมีเงินมากมายขนาดไหน แต่การได้รับความรักจากคนที่คุณแคร์ เป็นสิ่งสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิต ขอขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปของเราจนจบนะครับสำหรับตอน 6 ข้อคิดของชีวิตที่ตกผลึกจากคนที่ประสบความสำเร็จและผ่านโลกมากว่า 90 ปีอย่างวอร์เรน บัฟเฟตต์ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดติดตามช่องเราด้วยนะครับ ก่อนที่จะจากกันไปอยากให้เพื่อนๆคอมเมนต์แชร์ว่าอยากให้เรานำเสนอบทความเกี่ยวกับอะไร เพื่อที่จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆชาว Wisdom Variety ด้วยนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ